สะใภ้หมื่นล้านท้องโตใกล้คลอดแล้ว ว้าวๆนางเอกช่อง3ท้องใหญ่ใกล้คลอดแล้วแกก็ยังสวยเป๊ะสมเป็นสะใภ้หมื่นล้านเลยทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่าที่คุณแม่สวยเป๊ะมากๆเลยค่ะสำหรับแพทรีเซีย กู๊ดนางเอกดังที่ตอนนี้กำลังจะตั้งท้องลูกคนแรกกับสามีไฮโซหมื่นล้านอย่างโน้ต พิศิรุตรังสีพิพรเราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นพากันพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวทั้งต่างประเทศและจังหวัดอยู่เรื่อยๆ แต่ล่าสุดก็ไปเที่ยวทะเล ทางนี้ก็แม่นั้นก็มาในชุดบิกินี่ต้องบอกเลยว่าสวยแซ่บมากๆค่ะ โดยเฉพาะสาวแพทริเซียนั้นได้โพสต์ภาพของตนเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัว และก็เป็นภาพคลิปที่เห็นชัดเจนเลยว่าแม่ท้องโตใกล้คลอดแล้วแต่ก็ได้มี และไม่มีโทรมเลยสวยเป๊ะสุดๆเลยค่ะคุณแม่